ปืนพก หรือที่เรียกว่า secondary weapons มันคืออาวุธสำรองที่ใช้ในยามฉุกเฉิน หรือว่าใช้ในช่วงที่ปืนหลักกระสุนหมดก็ได้ครับ ซึ่งในเกมนี้มีปืนพกตั้ง 22 กระบอกให้เลือกใช้ บางปืนก็เล่นง่าย บางปืนก็เล่นยาก มาเริ่มที่ปืนแรกกันครับ M1911 ปืนสุดอมตะที่ใช้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 1 ลากยาวจนถึงยุคปัจจุบัน โดยปืนนี้ใส่กระสุนได้ 8 นัด ยิงได้เร็ว เรื่องการ reload ก็ทำได้เร็วเช่นกันครับ และมีความแรง 35 damage ต้องยิงประมาณ 3 นัดถึงจะตายครับ แล้วมันยังมีอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ใส่ที่เก็บเสียงด้วย โดยรวมแล้วเป็นปืนที่ดีครับ ใช้งานง่าย แล้วก็พึ่งพาได้ตลอดเวลา M1911 TS ครับ ปืนที่ 2 ปืน C96 มันคือปืนที่มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์มากๆครับ ซึ่งปืนนี้จะมีให้ใช้เฉพาะคลาส Medic เท่านั้น และในเรื่องการใช้งาน มันเป็นปืนที่ยิงเร็ว hip fire เล็ก แต่ว่า reload ช้ามาก แล้วก็มันยังมีอีกท่า reload ที่ทำได้เร็วเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นปืนที่พอใช้ได้ ไม่ถึงกับโกงมาก มาแล้วมาแล้ว ปืน C96 ผมให้ที่ tier B ครับ ปืนที่ 3 ปืนโคลิบรีปืนที่มีขนาดเล็กที่สุดในเกม แถมมี damage ที่ต่ำมากๆ ซึ่งทำให้สู้กับศัตรูได้ลำบากพอสมควร และบางทีก็แทบไม่มีโอกาสฆ่าศัตรูได้ด้วยซ้ำ และวิธีฆ่าศัตรูที่ง่ายที่สุดก็คือยิงแต่หัวครับ yes อันนี้รับรองว่าตายแน่นอน ปืนนี้ผมให้ที่ tier E ครับ ปืนที่ 4 ครับ ปืนลูเกอร์ P08 ปืนนี้จะมีค่าสถานะคล้ายกับ 1911 ครับ มันจะต่างกันที่มีกระสุนเยอะกว่า ซึ่งมันใส่กระสุนได้มากสุด 9 นัด แล้วก็แรงถีบปืนที่มากกว่า 1911 แต่อย่างไรก็ตาม ยังไงผมก็ชอบ M1911 มากกว่าครับ P08 ผมให้ที่ A ครับ ปืนที่ 5 Howdah Pistol จุดเด่นของปืนนี้ก็คือปากกระบอกปืนที่มี4รู ซึ่งมันสามารถใส่กระสุนได้แค่ 4 นัด ส่วน damage ก็ 50 กว่าๆต่อนัด ซึ่งถือว่าแรงใช้ได้ ยิงโดนศัตรูสัก 2 นัดก็น่าจะตายครับ เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของปืนนี้ก็คือใส่กระสุนได้น้อย อุ้ยเกินไป
Jeffrey Pine Pooter was arrested for mopping the floor with his brother's head that got tangled.
Howdah Pistol ผมให้ที่ tier C ปืนต่อไปครับ ปืน Auto Revolver แล้วก็ Mark 4 Revolver ทั้งสองปืนนี้ผมขอจับมัดเป็นก้อนเดียวกันนะครับ เนื่องจากค่า status และรูปแบบการเล่นคล้ายคลึงกันมาก ทั้งสองปืนนี้จะใส่กระสุนได้ 6 นัด และมี damage ที่ค่อนข้างแรงรวมถึงการ reload ที่รวดเร็ว ซึ่งมันเป็นปืนลูกโม่ที่ reload ได้เร็วที่สุดในเกมแล้วครับ โดยรวมแล้วเป็นปืนที่ใช้งานง่าย แล้วก็ยิงแรง ถ้าพกติดตัวไว้มันจะช่วยชีวิตคุณได้อย่างแน่นอนครับ ชิ ทั้งสองปืนนี้ผมให้ที่ S ครับ ปืนที่ 7 ปืน Former Stop ปืนจิ๋วจากคลาส Scout ที่มีจุดเด่นในเรื่องอัตราการยิงที่สูงมากๆ ซึ่งคุณสามารถใช้ปืนนี้ฆ่าศัตรูได้ภายในไม่กี่วินาที และด้วยความสามารถของมันทำให้เหล่า scout ชอบเล่นปืนนี้เป็นพิเศษครับ เกือบตาย Former Stop ผมให้ tier S ครับ ปืนที่ 7 ครับ ปืน Repetier Pistol M1912 โดยรวมปืนนี้เป็นปืนที่ดีครับ มันมีค่า damage มากที่สุด 30 damage ยิงได้ไว แรงถีบก็ไม่เยอะมาก ซึ่งสามารถควบคุมได้ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ reload ได้นานมาก ซึ่งใช้เวลามากที่สุด 4.75 วินาที ถ้าเร็วหน่อยมันก็จะใช้เวลา 2.6 วินาทีครับ ปืนนี้ ผมให้ tier B ครับ ปืนที่ 8 ปืนลูกโม่ Geser M1870 ปืนลูกโม่ไซส์ใหญ่ที่มีขนาดใหญ่มากๆ ก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่อะประมาณนิโกอะ ปืนนี้สามารถฆ่าศัตรูได้เพียงแค่ 2 นัด แถมในเรื่องระยะยิงก็ทำได้ไกลกว่าปืนลูกโม่ชนิดอื่นนิดนึงครับ แต่อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นหนึ่งในลูกโม่ที่ reload ได้นานเอาเรื่องอยู่ครับ เนื่องจากมันเปลี่ยนกระสุนแบบทีละนัด แล้วมันทำให้ reload นานชิบหายเลย ปืน Geser tier B ครับ ปืนต่อไปครับ MLE 1903 ปืนนี้เมื่อเทียบกับปืน 1911 มันเป็นปืนที่มี damage น้อยกว่า แต่ในทางกลับกัน มันก็เป็นปืนที่ยิงได้เร็ว พร้อมกับแรงถีบปืนที่น้อย ทำให้สามารถคุมปืนได้ง่ายกว่าครับ ไดนาไมต์เหรอ เออใช่ ไดนาไมต์จริงด้วย ส่วนข้อดีอีกข้อก็คืออัตราการยิงที่สูงกว่า โอ้ย ชิบหายรถถัง โดยรวมแล้วเป็นปืนที่ใช้ง่าย มีแล้วรู้สึกอุ่นใจดีครับ <coughs> ปืนนี้ผมให้ที่ A ครับ ปืนที่ 11 ปืน Bulldog Revolver ปืนนี้เป็นปืนที่สามารถฆ่าศัตรูได้เพียงแค่ยิงแค่ 2 นัด แต่ต้องเป็นระยะใกล้มากๆนะครับ แต่ถ้าระยะไกลมากกว่านั้นอาจจะต้องใช้ 3 นัดเป็นอย่างต่ำ เอ๊ะ แล้วก็ยังมีอีกปืนหนึ่งที่มีรูปแบบการเล่นคล้ายกัน ซึ่งมันก็คือ Bodeo 1889 ปืนนี้มันจะเหนือกว่าตรงที่ว่ามี damage ที่แรงกว่านิดนึง แล้วก็มีกระสุนที่วิ่งได้เร็วกว่า ส่วนข้อเสียใหญ่ๆที่ 2 ปืนนี้มีร่วมกันก็คือ ทั้ง 2 ปืนนี้ reload ได้แบบทีละนัดเท่านั้นครับ และมันจะทำให้ช้ามากๆ ทั้ง 2 ปืนนี้ผมให้ที่ B ครับ ปืนต่อไปครับ ปืน Mars Automatic Pistol โอ้ยเจ็บ ปืนพกไซส์ใหญ่ที่ยิงได้ค่อนข้างแรง แถมจุกระสุนได้เยอะมาก ซึ่งมันจุกระสุนได้มากสุด 11 นัดครับ ด้วยขนาดและความแรงของมันทำให้ผมชอบมองว่ามันเป็นปืน Desert Eagle จากยุคปัจจุบัน ส่วนข้อเสียของมันก็คือยิงได้ช้าทำให้สู้ในระยะใกล้ได้ลำบากครับ ปืนนี้ ผมให้ที่ A ครับ ปืนที่ 13 ครับ ปืน C93 ปืนนี้ใส่กระสุนได้มากสุด 9 นัด ยิงสแปมได้ไว แถมมีแรงถีบปืนที่ต่ำและสามารถคุมปืนได้ง่ายๆ และมันยังเปลี่ยนกระสุนได้ไวอีกด้วย ถ้าจะให้พูดตรงๆ มันคือปืนที่อยู่ในระดับกลางๆครับ ไม่ถึงกับโกง แต่ก็ไม่ได้กากจนเล่นไม่ได้
Ein Sanitäter von der Gegenseite!
ปืน C93 ผมให้ที่ B ครับ ปืนต่อไปครับ ปืน Obrez Pistol นี่คือปืนโปรดของผมเลยครับ ผมแนะนำให้มองว่ามันเป็นปืนไรเฟิลขนาดเล็ก ซึ่งมันมี damage ที่แรงมากๆ และแรงที่สุดในหมวดของปืนพก แล้วถ้าคุณอยู่ใกล้กับศัตรูมากพอ คุณอาจจะฆ่าศัตรูได้เพียงแค่นัดเดียวครับ เก็บ2จะหนีไปไหน เก๋อแต่ถ้าคุณอยากเล่นพิเรน คุณก็สามารถเอาปืนนี้ไปบู๊ได้อย่างสบายๆ อุ้ย มาได้ไง โอ้เดี๋ยว ปืน Obrez ผมให้ที่ tier S ปืนต่อไปครับ ปืน Nagant Revolver ปืนลูกโม่ที่มีขนาดไซส์เล็กที่สุดในเกม แถมยิงได้เร็ว แล้วก็ไม่ได้มี damage ที่แรงมากเหมือนปืนลูกโม่อันอื่น ซึ่งปืนลูกโม่ส่วนมากต้องยิง2นัดถึงจะตายครับ แต่ปืนนี้ต้องยิง3นัด ในกรณีที่ยิงไม่โดนหัวนะครับ อันนี้ผมฟลุก อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งปืนลูกโม่กระบอกนี้ก็ reload ได้ช้าเอาเรื่องอยู่ครับ เผลอๆมันอาจจะเป็นปืนลูกโม่ที่ reload ที่ช้าที่สุดในเกมเลยก็ได้ ปืนนี้ผมให้ที่ C ครับ ปืนต่อไปครับ Taschen Pistol แล้วก็ปืน Modelo 1915 ทั้งสองปืนนี้มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระสุนที่มันจุกระสุนได้ 9 นัดเหมือนกัน อัตราการยิงก็เท่ากัน Let's go ค่าความเสียหายสูงสุดก็เท่ากัน แปลกดีว่ะ ส่วนในด้าน gameplay ทั้งสองปืนนี้เป็นปืนที่ยิงได้ไม่ค่อยแรงครับ แต่มันสามารถยิงได้เร็วมาก ซึ่งส่วนมากจะใช้ได้ดีในระยะประชิด มันอยู่ไกลเกิน เอาระเบิดไป
What the fuck?
ทั้งสองปืนนี้ผมให้ที่ B ครับ ปืนต่อไป Number 3 Revolver ปืนนี้เป็นปืนลูกโม่ที่ยิงได้แรง แล้วก็มีความแม่นยำสูง โดยมันใส่กระสุนได้มากสุด 6 นัดครับ มันเป็นปืนลูกโม่ที่ใช้ได้โคตรดี แต่ข้อเสียเล็กน้อยของมันก็คือการยิงที่ช้ามาก แต่มันก็ไม่ได้ช้าจนเล่นยากขนาดนั้นครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ปืนที่มันยิงได้แม่น มันก็ต้องยิงได้ช้าเป็นเรื่องธรรมดา ดีมากลูกพ่อ ปืนนี้ ผมให้ที่ tier A ครับ ปืนต่อไป ปืน M1903 Hammerless นี่คือสุดยอดปืนที่เน้นยิงสแปมเป็นหลัก จุกระสุนได้มากสุด 9 นัด ซึ่งถือว่าพอประมาณ เป็นปืนที่ยิงได้เร็ว เฮ้ยช่วยด้วย ส่วนในเรื่องการเปลี่ยนกระสุนก็ทำได้เร็วเหมือนกัน โดยปืนนี้ใช้เวลา reload แค่ 1.16 วิเท่านั้นเองครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเมื่อก่อนผมไม่เคยใช้ปืนนี้เลยครับ ผมเห็นว่าปืนนี้มันเล็ก และคิดว่ามันไม่แรงแน่ๆ แต่พอมาใช้จริงๆก็ถือว่าใช้ดีมาก ปืน Hammerless ผมให้ที่ tier S ปืนสุดท้ายแล้วครับ ปืนลูกโม่ Peacekeeper มันคือปืนชนิดพิเศษที่ไม่ได้อยู่ในร้านค้าทั่วไปครับ แต่คุณสามารถได้มันมาครอบครองได้ ผ่านการทำ quest ทั้ง 7 quest ซึ่งตัวผมในอดีตก็ปวดหัวกับ quest พวกนี้พอสมควรครับ โดยเฉพาะ quest A Conflict ถ้าใครสนใจอยากจะปลดล็อกปืนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปดูใน YouTube ซึ่งมันจะมีช่องใหญ่ๆสอนวิธีทำแบบละเอียดเลย กลับมาที่ปืนนี้กันก่อน มันเป็นอีกปืนลูกโม่ที่ยิงได้แรงพอสมควร แต่ยิงได้ช้า แถมมีแอนิเมชันการ reload ที่นาน แต่ก็นั่นแหละ มันเป็นปืนที่ให้ความรู้สึกเหมือนได้เป็นคาวบอยเลยครับ ตาย เฮ้อ ปืน Peacekeeper ผมให้ที่ tier S อันนี้แรงอวยล้วนๆ จบไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับปืนพก เป็นอีกคลิปที่ผมทำช้ากว่ากำหนดพอสมควร ก็ขออภัยด้วยครับ ส่วนของคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้พูดออกไปว่าจะทำของภาค V รอบนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ พอดีผมเห็นว่ามีคนขอเยอะเกี่ยวกับปืนพก ผมก็เลยจัดให้เลยตามคำขอ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไม่จริงอะ
Hey, Mommy, I'm a baby waby. I want Mommy Wommy to give me white sauce from her juggy wuggies. Mmm, yummy. I want Milky Wilkies from Mommy's booby woobies. I'm so silly willy. I took a poopy in the bed. Mommy, please help me clean it up.